สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับในคลิปนี้จะพาไปลง Solo Raid นะครับ อินดิวิเลียนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ผมไม่ใช่คนเติมเยอะนะถ้าเทียบกับระดับวานประมาณหนึ่งก็ ถือว่าต่ำมากเติมน้อยมากเพราะงั้นตัวละครที่ผม มี หลายๆอย่างก็ไม่ได้ อำนวยให้เล่นได้แต้มสูงนะทีมแรกที่ผมใช้ก็ตามนี้นะครับก็หลักๆจะมี ต้องหาตัวธาตุเหล็กมาด้วยมายิงตอนบาเรีย เร่ ช่วงแรกจะยิงชิ้นส่วน อื่นๆที่มันยิงได้นะ
この剣で全てを切る。
แกนก่อนเลยนะ แล้วก็ลูกน้องมานะครับเคลียร์ลูกน้องซะ ก็ยิงหางครับช่วงนี้หางตอนบอสเดินเข้ามาเนี่ยหางมันจะนิ่งพอให้เรายิงได้ เคลียร์หางต้องเคลียร์ทิ้งนะไม่อย่างนั้น
クラウン王国の光の先頭に立ちひざまずきなさい。攻撃を。
มันใช้ skill หางแล้ว บังคับตายนะครับ มีตัวโดนเล็ง
私を頼りに守る必要はありませんわ。
โอเวอร์ทันไหมไม่ทันแต่ว่าไม่ตายโอเคไม่เป็นไร มันจะมีสุ่มยิงเลเซอร์ใส่ ด้วยหนึ่งทีนะ
クラウン王国の光のもとにひざまずきなさい。
เก็บชิ้นส่วนให้ได้มากที่สุดนะครับ
ありませんわ。
อันนี้มัน AOE นะครับหลบหลังกำบังซะ
光を集め、また進みましょう。クラウン王国の光のもとにひざまずき私が先頭に立ちます。皆さん、攻撃を。
โอเค ก็วนนะครับเหมือนเดิม มันเรียกลูกน้องมาแล้วก็เคลียร์ลูกน้องทิ้งซะ
クラウン王国の光のもとに
แล้วก็ยิงหางให้แตกนะครับ
ひざまずきなさい。
ทีนี้ก็คอยสังเกตว่ามีตัวไหนโดน damage เยอะคอยหลบกำบังสักหน่อย
クラウン王国の光のもとに
我々を光をもってお
ひざまずきなさい。
ยิงลูก
導きあれ。
วงแดงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลูดว่ะ
クラウン王国の光のもとに
我々を光をもってお
หลบหลังกำบัง
ひざまずきなさい。
導きあれ。
มีโอกาสที่ตัวละครในทีมเราจะตายได้
なかなかやるな。
หลายหลายครั้ง
もう一度参ります。
นี้วงแดงแบบไล่นะครับ เอา MG ยิงเนาะ เร
クラウン王国の光のもとに
皆の衆、心ゆくまで楽しむがよい。
ひざまずきなさい。決して崩壊することのないよう。
ลูกน้องมาเรียนลูกน้องด้วยนะครับเหมือนเดิม
光を包み、また進みましょう。クラウン王国の光のもとに
ボリューム上げて。
ひざまずきなさい。
อุ้ยอ่ะไม่เป็นไร มันใกล้จบแล้ว
うん、
เอาเท่านี้ก็ได้นะ
なかなかやるな。クラウン王国の光のもとにひざまずきなさい。ちょっと失礼いたします。
ผม อันนี้ถือว่า รวยประมาณหนึ่ง
うん、
หมดเวลามันจะหมดเวลาแล้วด้วยผมเลยปล่อย
なかなかやるな。
หมดแล้วนะ
では、早速一杯やりに行くとするかね。
รันบางรันผมได้800 เองนะ damage ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู ทีมที่2นะ ทีมที่2ก็ผมจะใช้ ธาตุเหล็กเป็นเรดฮูดนะครับแล้วก็คู่กระต่ายจะเป็นตัว support
幸運はいつも私たちの味方です。
แขนแตก
幸運はいつも私たちの味方です。
ผมเอา MG ยิงดีกว่าลูกน้องเนี่ยครับ เฮ้ยหางอย่าลืม มันเล็งให้อยู่ เล็งเรดฮูด หลบไปนานอยู่ดี
幸運はいつも私たちの味方です。
พอดีเรดฮูดก็ยิงแบบตัดเลยครับ
人のところに訪れるものですよ。
無限マガジンとかできねえのかよ。
มันไม่มี
幸運は
โอเค
いつも私たちの味方です。
อันนี้ดี เดี๋ยวมันจะ spawn ชิ้นส่วนมาแล้ว
幸運はいつも私たちの味方です。幸運はいつも私たちの味方です。
ยิงหางครับ เอ้ยมันซัดปืนกลรัวๆเลย
幸運はいつも私たちの味方です。
เอาเลดฮูดยิง ถ้าตายก็ต้องเลียนะมันจะมีจังหวะ ถ้าเกิดซวย จังหวะซวยแล้วกัน
おっと。
幸運は
いつも私たちの味方です。
幸運は準備は人のところに訪れるものですよ。
ต้องโมเดเนียมา อันนี้ผมเปิด auto ทั้งหมดนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้าว่าผมเป็นพวกเล่นแบบขี้เกียจอะ ก็เลยสภาพนี้นะ ถ้าเล่นมือได้ก็เล่นนะครับ อันนี้ยิงวงแดง เบียร์
幸運はいつも私たちの味方です。
ลูกน้องไหม อันนี้มันแตกยากมากเลย part เนี่ย ถ้าเกิด damage ไม่พอนะครับ ซึ่งผมก็นั่นแหละ damage ผมก็ไม่พอจริง
いつも私たちの味方です。
喜びすぎましたね。絶対にブランを守らなきゃ。
รอดไป อุ้ย ชี้เกือบตาย
いつも私たちの味方です。
นั่นไงโมเดอร์เนียล่วงไปแล้ว แต่เวลาจะหมดแล้วนะครับ นี่หลบหลังกำบัง มันปาดมาพอดี โอ้ไม่ทัน ได้800มั้ยไม่ถึงด้วยซ้ำ
守ることができてよかったです。
ก็โอเคแหละ เรดฮูดจัดไปเบิ่มๆนะครับ ต่อไปทีมที่3ทีมที่3ก็ผมใช้ตามนี้คือตอนเนี้ย ตั้งแต่ตรงนี้ไปจะเริ่มแบบ ตัวละครผมเริ่มล่อยหลอแล้ว อย่างนั้นเนี่ยตัว damage ผมก็ปั้นมาไม่สุดนะครับ ก็เลยแบบ จะได้แต้มน้อยมากๆ ตั้งแต่ทีม3ลงไปเนี่ย แล้วก็เอาเท่าที่ได้นะ
学校
セブンスドワーフフルアクティブ貫け。
นี้
学生の本気を見せてあげる。
ตัดไปที่ อาเหมือนกันนะ ก็เคลียร์ลูกน้องซะ จากนั้นก็
どう
เล็ง
学校
ที่หางนะครับ
早く終わらせて甘いもの食べに行こう。
เอ้ยไม่โดนหรอวะ ลดน้อย ของแม็กเวลผมก็ยังไม่มีไอ้นี่ด้วยซ้ำ แต่ overload อะ
この年
นี่มันกำลังจะใช้ skill หางปะวะเหมือนจะใช่
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
เดี๋ยว ตัดเข้าไปอ้าว ตกก่อนแล้วกัน ให้โดนแกนเยอะเลย เนี่ยจะเห็นว่า damage
練習も実践も変わらないね。
ไอ้นี่มาก
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
เปลี่ยนลูกน้อง ช่วยกันเคลียร์ลูกน้องหน่อยครับแต่ละตัว
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
เนี่ยทำไมไม่โดนอ่ะ ที่เล็งห่างไปเลย
制服すっごく楽だよ。学校生活、学生の本質を見せてあげる。
最後くらいは綺麗に残したいの。
すぐ昇天するから。
ก็ไม่เป็นไร คืออย่างที่บอกไปว่าเนี่ยอันนี้คือผมให้ดูเลยว่าท่าหางมันเป็นยังไง ซึ่งมันทะลุกำบังนะครับหมายถึงว่า damage มันแรงมาก จนกำบังไม่มีผลนะ
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
ผมปล่อยเลยแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทีมผมไม่ได้หวังอะไรกับทีม ที่3ที่4ที่5แล้ว ก็เดี๋ยวคงพยายามจะปั้น โอ้มันก็ปั้นได้น้อยอ่ะ ยิ่งถ้าเกิดสายฟรีจะรู้เลยว่า มันก็น้อยกว่านี้อีก
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
มันได้น้อยจริงๆอ่ะ มันตัวละครต้องใช้เยอะมากของที่อัพจะใช้อัพก็ใช้เยอะมากๆเยอะแบบเยอะไม่รู้จะเยอะยังไงมันก็ นะ
サクッと交換完了。
อันนี้คือ จุดจบนะครับ
勝利に酔いしれる暇はない。
ทีม3ก็ไปประมาณนี้
すぐに次の場所へ移動する。
สโนไวท์ทำ damage ได้ดีนะ ประมาณหนึ่ง แต่ตะกี้ผมน่าจะพลาดเล็งพลาดเองด้วยแต่ก็อันนี้เอามาให้ดูเป็น คร่าวๆนะครับว่าเป็นยังไง ต่อมาทีมที่4อันนี้จะเริ่มเห็นถึงความหายนะขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมไม่มั่นใจว่าจัดทีมอาจจะจัดได้ดีกว่านี้แต่ผมพยายามแล้วล่ะคือผมพยายามแล้วจริงๆว่าคืออย่างเงี้ยมันลงตัวประมาณหนึ่งแล้วไม่งั้นมันจะกลายเป็นทีมแรกๆของผมอ่ะก็ไม่รอด คือตอนเนี้ยทีมแรกๆมันรอดแล้วมันก็เลย มันจะ
道に迷った時は
พยายามจะคละมา
この明かりを思い出すのよ。
ทีม หลังๆมันก็ไม่ไหวอ่ะมันทำให้ทีมแรกๆเล่นไม่ไหว เดี๋ยวลูกน้อง นะทีนี้โฟกัส
すぐに戻ります。
หาง
全力でいきます。
อลิสยิงหางเข้าไป เอาสโนไวท์ล่วงไปแล้ว
痛いよ。
ไม่เป็นไร โอ้ยนะ หางยังไม่แตกเลย ช่างมันนะครับ ก็ นั่นแหละการจัดทีมหลักๆคือ ความจริงมันต้องมีตัว พยายามหาตัวฮิวเพราะคุณจะโดนตีแน่ๆ
雪見温泉にお
แต่ตัวที่จะรับ damage ก็ต้องเป็นตัวที่ ถึกประมาณนึงนะครับไม่งั้น
装填中です。
ก็ตายโดน one hit ก็ตายอีกแต่ก็ต้องทำตาม mechanic คือทำลายหางให้ได้ ไม่งั้นมันก็จะ ไอ้นี่
やりました。姉様が後ろで見守ってくれていたおかげです。
ทุเรศทุลังละหลังๆ ทีมที่5ทีมที่5นี่พยายามจะทำเป็นทีมกระสุนน้อยแต่ทีเนี้ยมันก็ไม่มีตัวฮิว ไม่ใช่ไม่มีตัวฮิวมีตัวฮิวเป็นเฮมแต่ไม่ได้ฮิวได้ตลอดนะครับใช้เฮมฮิว
リロード。
แล้วก็ มันไม่มีตัวโฟกัสไฟที่ทำ
この時間が永遠に続きますように。
damage ได้ดี
このマイティツールズは全知全能の
มันก็เลยมีปัญหากับการทำลายหางกับทีมเนี่ย
ビッグ
บวกกับ หลักๆ meta มันก็จะมีฮิวกับกำบังเนาะกำบังถ้ารีกำบังได้ก็มันก็จะช่วยได้เยอะมาก
今一気に注ぎ込
もう一度行きましょう。
แต่ว่านั่นแหละ คือผมก็ไม่มีตัวจะไปไอ้นี่แล้วนะ แล้วประเด็นคือไอ้ลูกน้องเนี่ยไอ้ลูกน้องเวรเนี่ยมัน
む。全速前進、
ถ้า auto อ่ะคุณจะ
イージスキャノン発射。
เล็งใส่มันไม่ได้คุณต้องเล็งมัน manual ยกเว้นว่าคุณใช้ข่าว
もっと早くもっと強く、休むことなく撃つのです。
อันเนี้ย อุ้ยนี่ไง อันนี้เฮมรับ damage ไม่ไหว
このマイティツールズは全知全能
もっと早く
เอ้ย
の休むことなく撃つのです。
โอ้นั่นไงระเบิดเรียบร้อย
これでまた一歩夢に近づいたわ。
เมื่อกี้ก็เป็นอีกความผิดพลาดหนึ่งที่ให้เห็นเลยว่า ถ้าไม่เปิด auto เล็ง ให้ bot มันเล็งให้ มันก็จะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นนะแบบว่าไอ้สลับตัวไปแล้วมันก็สลับกลับอยู่นั่นนะ เมื่อกี้ต้องเอา เซนตินะครับ เซนติยิง แต่ก็เป็น Rocket Launcher ก็มันก็จะช้าหน่อยนะ นี่ก็ผมเก็บ เป็น อนุสรณ์เอาไว้ในช่องแหละนะสำหรับ คลิปนี้นะครับว่า ครั้งหนึ่งผมลง Solo Raid มันทุเรศอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะ ลอง เก็บไว้ให้ตัวเองย้อนมาดูด้วยนะว่าครั้งหนึ่งมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วใน อีกอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดมาลงอีกรอบแล้วมันดูดีขึ้นไหม หรือดูดีขึ้นระดับไหนหรือมันแย่ลงอะไรเงี้ยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีด้วย